คุณเราได้รายงานพลาสติกใช่ไหมแต่ครูบอกว่าไม่ให้รายงานนะให้ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเซลล์ทั้งหมดก็คือเซลล์ประกอบไปด้วยอันนี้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 ก็มีอยู่เก้าเรื่องก็ทำเก้าเรื่องแล้วปอก็พูดเป็น
เราเราเราวาดก่อนแล้วก็แยกเอาอู้อันนี้
ถ่ายไปตั้งไหมครับ
นี่ค่ะคือปี้น้อย
ทำได้กี่ข้อทำได้กี่ข้อ
นี่คือปี้น้อยนะคะแบบ
ปีน้อย
ตอน
ปีน้อย
มัน
ตอนสอบจริง
ขยาย
ๆ มันไม่ได้ใช้นะครับ
จริงๆค่ะ
ไม่ได้ใช้ได้ใช้
ตอนสอบไม่ไม่ได้ใช้เลยค่ะ แบบ
นี่ถ่ายถ่ายเจ้าตัวบ้างถือกล้องอยู่ตลอดเวไม่ยอมให้คนอื่น
ต้องถ่ายแน่นอนสิครับ แบบนี้ผมผมลำบากนะครับ
สัมภาษณ์เพื่อนแต่ละคนนะคะทำฟิสิกส์ได้กี่ข้อคะ
ได้ทุกข้อค่ะ
ได้ทุกข้อ
ได้ดูขอได้ได้ทำใช่ไหมคะไม่ใช่
ทำได้ทุกข้อค่ะแต่
อุ้ยเจ๋งว่ะได้ได้ยินข่าวว่าหัวหน้าเปิดไอ้นั่นด้วย
ใช่ใช่
เรามองไปเห็นนะ <laughs> ไม่เผื่อแผ่อะไรเด้อ
รู้สึกว่าคนจะแบบนี่มากเลยอ่ะ
บ้าเขาล้อเล่นเขาแบบ
พี่ฟิวพี่ฟิวมาติด
เป็นไงคะทำข้อสอบได้กี่ข้อ
ฟิสิกส์ทำได้กี่ข้อคะ
ไม่รู้ว่าได้กี่ข้อค่ะแต่ว่าหลับได้สองตื่น
แกอย่าไปก่อน
สุดยอด
เราได้สองเราตามไปดูคนต่อไปนะคะ คุณปูนคุณปูนเฮ้ยเล่นกับเขาหน่อย
เฮ้ย เขาถือกล้อง
มามา
แป๊บนึงเพิ่ง
ว่าค่ะจะจะถามว่าคุณทำฟิสิกส์ได้กี่ข้อคะ
ก็ถามได้ถามว่าได้ทำทำยี่สิบข้อ
ทำยี่สิบข้อค่ะ แล้วคุณคิดว่าคุณจะผ่านหรือไม่ผ่านคะ
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แต่ว่าก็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 อยากแหล่งที่มาของที่อ่าโลกอฟของเรา
อ๋อแหล่งที่มาใช่ไหมคะ คุณได้ข่าวว่าคุณทำเองกี่ข้อคะ แบบทำเองแบบเข้าใจเองเลย
กายเองยี่สิบข้อแต่ว่า
กาเอง
คิดเอง
คิดเองใช่ใช่
ยี่สิบ คิดเองศูนย์ข้อ
คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำเลยใช่ไหมคะ
ได้ทำได้กายยี่สิบข้อ
อ๋อได้ทำได้การนะคะ
กายเองยี่สิบข้อ
อ๋อโอเคค่ะ คนต่อไป คุณแจ็คกี้คะคุณทำฟิสิกส์ได้กี่ข้อคะ
หนึ่งข้อครับ ข้อแรกครับ
ข้อแรกคุณเทพมากเลยค่ะ คุณมั่นใจไหมคะ
มั่นใจมากเลยครับ
ตอบข้อไหน
ข้อแรกเขามั่นใจกันได้เท่าไหร่
ห้าจุดสอง
มั่นใจโอ้โหจับมือโคตรมั่นใจเลยค่ะ ห้าจุดสอง สุดยอด
ข้อหนึ่งนะคะตอบห้าจุดสอง
ไปกาตายซะ
ผิด
มั่นใจมากเลย
ผิด ผิดค่ะอย่างนี้เลยค่ะ คนต่อไปนะคะ คนต่อไป คุณเจี๊ยบค่ะขอสัมภาษณ์เลยค่ะฟิสิกส์คุณคุณทำได้กี่ข้อคะ
มีคมอืม
ฮะ ทำได้ทำหรือทำไม่ได้คะ
ได้ทำค่ะ
อ๋อได้ทำนะคะเฮ้ยไตเติ้ล ไตเติ้ลคุณทำฟิสิกส์ได้กี่ข้อคะ
ห้า
ห้ามั่นใจ
มั่นใจสี่
มั่นใจสี่โคตรแม่ง คนสรุปว่ายังไงดีเฮ้ย ถามคนอื่นก็ได้ คุณตีคะคุณทำฟิสิกส์ได้กี่ข้อคะ
ดูจากหน้าตาเถอะนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องบรรยายอะไรดูหน้าตาก็น่าจะรู้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอถามข้อแรก คุณเปิดหน้าแรกมาปุ๊บคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
สุดยอด impossible ค่ะ มึงจะให้กูสอบกูเรียนม สี่ หรือเปล่า
โคตรเกลียดนะคะ
นึกว่าสอบเข้ามหาลัย
ประมาณนั้นค่ะหรือว่าเอ็น
นี่นะคะพวกพวกนี้สบายที่สุดค่ะ การทำฟิสิกส์ได้กี่ข้อ
สามสิบข้อครับ
สามสิบข้อมึงเกินแล้วไอ้เหี้ย
กูดาวครับกูดาว
เอ้า เดาเกินด้วยใช่ไหม คุณคุณมั่นใจไหมคะกับการสอบครั้งนี้
ผมส่วนมากผมลอกเพื่อนครับ
ส่วนมากคุณคนลอกใครครับ
ลอกเนี่ยครับ
ลอกลอกปักตั้งเหรอคะ
ครับผม
มึงมั่นใจไหมเหรอ
กูไม่มั่นใจเลย
มึงไม่มั่นใจ
คุณลอกใครต่อมา ผมทำเอง
โห
โอ้
ทุกข้อ
มึงละมีกี่ข้อ
ยี่สิบ
ทำกี่ข้อ
ยี่สิบ
สุดยอดคุณมั่นใจหรือไม่
มั่นใจ
มั่นใจหมด
มั่นใจหมด
มันมั่นใจว่าผิด
มึงคิดว่าจะถูกหมดหรือไม่
ถูก
แสดงค่ะแสดงมาก
ถูกถูกถูกคือถูกหมดหรือ
ถูกสี่ข้อ
คุณรู้ได้ไงคะว่าคุณถูกสี่ข้อ
เออเออ อยากจะบอกว่าตอนไปเรียนอโอนะคะกระปี้กระเป๋ามากค่ะตอบถูกหมดเลยค่ะแต่พอมานั่งทำแม่งอะไรวะ
โคตรเกลียนเราไปนะคะไปถามก่อนค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนเขาบอกว่าแลดูง่ายมาก
ใช่ไหม
อะไรเหรอ
คุณน้ำคะ
เราตื่นบท
คุณน้ำคะฟิสิกส์คุณเปิดหน้าแรกมาปุ๊บคำถามข้อแรกคุณคุณรู้สึกยังไงบ้างคะคุณแบบเหมือนเหมือนเหมือน
อะไร คุณคุณจะได้เจอข้อสอบอัตนัยร้อยข้อฟิสิกส์ให้เวลา สามสิบ นาที
ก็จะได้อยู่
จงแสดงที่ทำด้วยครับ ออกโดยครูทองใบและครูศิริพร
คุณ
แล้วก็อ่าอะไรนะอันสุดท้ายนี่ก็คือโจทย์โจทย์ข้อที่น้อยที่สุดก็คืออ่าปาไปสามหน้าครับ
จูลี่
โจทย์ข้อที่น้อยที่สุดนะนี่น้อยที่สุดสามหน้าโจทย์เฉพาะโจทย์
ไป สามหน้า
แล้วก็ โจทย์ข้อมากที่สุดก็ประมาณเจ็ดหน้า
เจ็ดหน้า
อ่าข้อสอบแสดงที่ทำ
คุณอยากฝากบอกกับครูฟิสิกส์ว่ายังไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครูครับ ครูกรุณาทำข้อสอบ <laughs> ให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหมครับ
แล้วที่ในห้องคุณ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 เรียนหรือคุณ นอนหลับคะ
เอ่อเอ่อผมก็เรียนบ้างนอนบ้างครับ
แล้วแล้วคุณเรียนคุณเข้าใจหรือไม่
เออไม่
แล้วแล้วเรียนกับหลับมันมีค่าเท่ากันไหม
หลับจะสบายกว่านะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ อันนี้ถูกต้อง
ถ้าหลับสบายกว่าแล้ว
เออคุณป้าคะขอ
อย่าเอาไปเผยแผ่นะ
ขอถามหน่อยค่ะเออ
มันไม่ดี
การเตรียมตัวสอบฟิสิกส์ปลายภาคของคุณเอกลางภาคของคุณวันนี้คืออะไรคะ
ลอกเพื่อนค่ะ
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนวิธีการสุ่มเดานะคะ ไปเรียนวิธีการสุ่มเดาที่ดี
ไม่ได้เรียนวิธีการสุ่มเดานะคะนี่คือเทคนิค
ไปจำไปหัดร้องเพลงจำจีมาเถอะ
จำจี้มาไปแล้วนะคะ
อ๋อครับ อ๋อคือเขียนเขียนตัวหนังสือกขคงอไว้บนนิ้วเปล่าครับแล้วก็สุ่ม
ใช่แล้วค่ะ
ชอบเลยชอบนิ้วไหนเอาอันนั้นอะ
ใช่
อ๋อครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าชอบทุกนิ้วเอาไหนดีวะ
จบรายการ
จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ